ภาพล่าสุด ณัฐยา แดนบุหงา เลิกกับหนุ่มนุ้ยหาหน้าริยาภาพล่าสุด นาทิยาบุงแดงบุหงาเลิกกับหนุ่มที่หายหน้าจากวงการกรมริยาบญาติคนดังบอกเลยว่าสวยเพลวในเฟรมกันมากๆค่ะสำหรับลูกสาวทั้งสามคนของอดีตนางเอกคนดังเก่งและตระกูลที่นาทิยาและเบญจริญกุลศิริวัลนั่นเองหรือว่าที่รู้จักกันในนาในนามของมัธยาแดงบุหงาซึ่งก็คุณแม่กุ๊กนั้นก็ในวัยยุคแปดสิบนั่นเองแต่เป็นถึงว่าเป็นนักแสดงที่มากความสามารถและมากๆอีกด้วยเป็นนางเอกเจ้าบทบาทที่ฝากผลงานไว้ถึงเจ็ดสิบเรื่องด้วยกันในอีกทั้งเรื่องละครภาพยนตร์เนื่องจากนี้ก็ยังกุ๊กนั้นณัฐยานั้นก็ยังเคยลงสนามเล่นการเมืองอีกด้วยเรียกได้ว่าทั้งสวยและทั้งเก่งจริงๆนะคะแต่เอ็นดูและเอ็นความสวยและความเก่งของสูงส่งให้กับคุณลูกสาวทั้งสามคนเลี่ยงเกตศิวินนินยาเฟอามาทิยาและกับกิ๊กกิ๊กจิต้านันนั่นเองต้องบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นก็สวยเก่งและโปรไฟล์เลิศมากๆอีกด้วยโดยคุณเกรซสนใจทางการกีฬาและทางด้านสุขภาพและความงามส่วนคุณกรีโฟนั้นจบทางด้านกฎหมายการเงินกิงกฎลอนดอน กิ๊กจีตานันจบในการศึกษา มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์ ทยาแดนบุหงาก็มีชื่อจริงว่านาทยาและเป็นเจริญนศิริจวันนั่นเองมีชื่อเล่นว่ากุ๊กกิ๊กและกุ๊กนั่นเองเกิดเมื่อวันที่ สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่และศูนย์สี่แต่ที่กรุงเทพมหานครและเป็นลูกคนที่เจ็ดในครอบบรรดาพี่น้องทั้งหมดเก้าคนนั้นโดยก็มีพี่สาวฝาแฝดนั่งอีกหนึ่งคนที่นับว่าเป็นสมาธิอินสลามเลยทีเดียวก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่าฮันจูละนบียานะจบในการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนปริญญาตรีที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์และโรงเรียนและสุดเทียรักคิมเอนดี้ที่ปริญญาตรีและขณะที่แพทยศาสตร์ เรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพหลังจากที่ละครเรื่องผู้ชมสืบสนิทนั้นทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และได้รับบทเป็นแต่ละแม่ก็จันทราแล้วนาทิยา ก็ผ่อนบทบาทและการแสดงลงในการหันไปที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่ได้แต่งงานกับสุรินทร์เบญจวรรณนั่นเองเป็นสามีธุรกิจโดยเข้านายนาทิยาที่ได้ในช่วงงานธุรกิจของสามีโดยมาตลอดซึ่งก็เป็นธุรกิจของประเทศอังมหาทรัพย์และก็พร้อมกับตัวนำธุรกิจของทางสังคมอีกด้วย